สำบายดีพี่น้องเบิร์ดสุกูสุคนจ้ะมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่อง Noar Channel ค่ะ มาจ้ะมื้อนี้นุชสิพามากินหยัง กินน้ำลาย วันนี้กินเมนูส้มแข้วนะคะ ไม่หยังวะตีอีหยังวะตีคะ เดี๋ยวเด้อ กะสิมีเสียงพัดลมเด้อค่ะนี่หนูเปิดพัดลมวือๆอยู่ข้างๆเนี่ย นี่จ้ะเห็นบ่คะ บักแงวค่ะ บักแงว หนูบ่รู้ว่า ภาคกลางเขาเอิ่นว่าอีหยังแหม <laughs> บ้านเฮาเอิ่นบักแงวเนาะ มาจ้ะแล้วหนูก็ได้หยัง มาม่า นี่อุ้ย ดีใจตา มาม่า บ่รู้ว่าจะกินหยังนะเพราะว่า มื้อนี้หนูกับเมื่อวันเพราะไว้เวลาวันหยุดหนูน่ะหนูสิมีแนวเฮ็ดหลายอย่างแฮงเด้ แต่ว่าหนูก็บ่ทันอ๋อหนูได้แล้วอย่างหนึ่งคือซักผ้า มาม่ามาเล Ghost Chicken Pepper ค่ะเผ็ดที่สุดในสามโลกแล้วก็ใส่กุ้งมันจ้ะนี่จ้ะ ผักมีหยังมาดิผักมี บ่คะดอกแค มอบแด่เธอแด่เธอด้วยดอกแค นะเว้ย ดอกแคเก็บมาแตะสวนจ้ามีผักคอดหมักแลดีดแล้วก็ ดอกหอมนะแม่ นี่ค่ะที่เขาไปพัดใส่ไข่อะนะ ผู้ขาก็มากินสดนี่แหละค่ะแล้วก็ได้กะหล่ำจ้ะ มีกะหล่ำน้ำจ้ะเอามามาจ้ะบัดที่นี่คันแม่นหนูกินบ่เบิดคันหนูเผ็ดหนูก็สิเบรกเด้อค่ะ เพราะหยัง หนูก็ย่านตายอยู่เด้แล้วหนูก็มีกระล้วยค่ะ มีกล้วยอยู่ มาแก้เผ็ด แล้วมานี้มาพร้อมน้องอะไรนะปูมะเหรอ ใครสนใจทักมาได้นะคะ ใหม่ๆค่ะ ตัวใหญ่มากนี่เบิ้งหัวเรา น้องนี้ก็ยังไม่ได้แกะป้ายค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อ ใครอยากได้อ่ะ ขายจะขายขายขาย โอ้ยน้ำลายไหล หวานหวาน เบิ่งตาเด้อ หวานอีดี มาแต่บัดที่เนี่ยอันนี้ก็เผ็ดอันนี้ก็ทั้งเผ็ดทั้งส้มจ้ะ มาบัดที่เนี่ยอย่างดีแต่ตาดิเนาะ ดอกแค่ค่ะ คำเดียว รู้เรื่อง มันเผ็ดแบบ เผ็ดแบบออกฮ้อนนะ เอา มื้อนี้หนูทาแต่ปาก <laughs> กะสิเบิ่งเป็นแบบธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษนิดนึงเด้อค่ะ วันนี้อุปสรรคเยอะ <coughs> ข้างบนค่ะ ข้างบนอพาร์ตเมนต์ เพิ่นซ่อมห้องอยู่เด้อจ้ะ อาจจะได้ยินเสียงรบกวน ทั้งเจาะ ทั้งทุบ ทั้งตัด ทั้งเลื่อย ถ้าไม่ได้ถ่าย ก็ไม่ได้ถ่ายทั้งวันค่ะ คลิปอะ สิว่าถ่ายเพิ่นแล้ว มื้อแลงพุ้นดอก ตอนแรกเพิ่นต้องมาเฮ็ดห้องหนูนำเด้ ประตูเนี่ย ประตูระเบียง ขอบวงกบประตูอะ มันผุหมดแล้วจ้ะ ก็เลยว่า พี่ทำห้องอื่นไปก่อนก็ได้นะ เพราะว่าทำหลายห้องอะนะ วันนี้หนูเวียกเยอะเหมือนกัน <laughs> น้ำมูกเริ่มมาแล้วค่ะ โอ้โอ้ กุ้งแล่นนี้ กุ้งค่ะ กุ้งแบบแกะหัวแกะหางออกหมดแล้ว <laughs> นอกเกสรมันออกอะจ้ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เอาออกมันจะขม ถ้ามาเอาดอกแคมากินกับมาม่า มันเข้ากันบ่ มันก็ลงหม่องเดียวกัน <laughs> เว้านำหนูบ่แม่นคนเรื่องมากอะนะ มีหยังก็กิน กินได้ทุกอย่าง ไม่กินแต่ <coughs> แค่นั้นแหละค่ะ <laughs> หยีตาจักหน่อยแล้วค่ะ ย่านมันดีดใส่ตา บักแลดีค่ะ เหลืออยู่สามหน่วย ไม่อยากแสบท้อง กินผักเข้าไปเยอะๆ มื้อนี้หนูตั้งกล้องยากๆ บ่แม่นมุมประจำมันน่ะนะ องศามันบ่ได้จักเทื่อ แช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยค่ะ วันนี้หน้าหนูเป็นบวมๆ มันบานบ่ เดิมทีก็บานอยู่แล้วนะ แต่วันนี้บานกว่าเดิม <laughs> น้ำมูกไหลเหรอคะ เห็นบ่ <laughs> เสียงสิดังจักหน่อยเด้อจ้ะ หนูว่ากินสดมันกรอบดีนะ มื้อนี้เคาะมดออกเรียบร้อยแล้วค่ะ มื้อนั้นคือสิกินมดเข้าไปหลายโตอยู่ รู้สึกว่าตัวเองโง่กว่าเดิม <laughs> เขาเจ้าว่ากินมดน่ะมันโง่ว่าซั่น แม่นบ่วะ แต่พอมีคนโง่หลายเนาะ สงสัยสิกินมดเข้าไป จุ้งจุ้ง หงตัวใหญ่ๆ มาดามติ๋มให้มา กุ้งแล่นนี้ เครื่องปรุงหนูใส่หมดเลยนะ หนูบ่ได้มานั่งปรุงหน้ากล้องให้เบิ่ง เพราะหยัง มันเสียเวลาค่ะ แค่ปรุงมาม่าซื่อๆ เนาะ คลิปวิดีโอหนูมันสิยาวโพดนะ มันหยังดอก เดี๋ยวเมมมันเต็ม กินนี่เสร็จก็นั่งพักสักแป๊บหนึ่ง เหลือเช็ดขี้ฝุ่นข้างนอก แล้วก็ขัดห้องน้ำค่ะ เกิดมาเป็นผู้หญิงมันต้องทำทุกอย่างอย่างนี้เหรอคะ ทำไมหน้าที่นี้มันไม่เป็นของผู้ชายมั่งฮึ ทั้งๆ ที่ผู้หญิงก็ทำงานเหมือนกันนะ ผู้หญิงไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆ นะคะ จ่มเพื่อ ดอกหอมขึ้นจมูก ปากก็ว่าแดงแล้วเด้ กินอันนี้เข้าไป เจอเบิดบัดนี้นะ <laughs> มันอย่าจื้อ หยีตาทุกครั้งที่ตักนะคะ อย่ามันฟงใส่ตา อ้ายอย่าฟ้าวจ่อเด้ออ้ายเด้อ ถ้าเขาเจาะนี่คือจบเลย ไม่ได้ยิน ปลูกอยู่ต้นหนึ่ง เก็บวันละ 10 ดอก 20 ดอก ก็โอเคนะคะ มันเป็นแคเตี้ย ดูถ่ายมือถือเครื่องเนี้ย เหมือนมันสีมันวอกวอก มันไม่เหมือนเผ็ดส้มตำนะ มันเผ็ดยังไงก็ไม่รู้ บอกว่าถืกไหม กินกุ้งแก้เผ็ดก่อนค่ะ โอ้ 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 โอ้ย พี่น้องครับ เห็นปะคะ คิดว่าหนูสิยัดเข้าได้บ่ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ยัดเข้าน่ะได้ เคี้ยวได้ไหม เคี้ยวบ่ได้ดอก ตาสวดด้วยแหละ บ่ได้ค่ะ อยากลองเฮ็ดคือเขาเจ้านะ ยัดเข้าคำใหญ่ๆ อะนะ กินผักเข้าไปหลายๆ เนี่ยมัน <coughs> อิหยังเกาะ มันทำให้เผ็ดน้อยลงจริงเด้ค่ะ แต่ถ้ากินแต่มาม่าซื่อๆ นี่เผ็ดแฮงค่ะ เผ็ดโซตายเลย หมดแล้วจ้ะ สองดอกสุดท้าย 20 นาทีแล้วเด้เนี่ย ฟ้าวฟ้าว มาม่าคำสุดท้ายแล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องจะกินบักแงว หนูกินบ่เบิดดอกค่ะ หนูทำท่ามาหลายซื่อๆ หนูซื้อมากิโลหนึ่ง ซื้อมาจากฮ้านแม่ย่า ฮ้านแม่ย่ากาฬสินธุ์น่ะจ้ะ พันธุ์มันบ่ค่อยมีเนื้อหลายปานใดหนูว่า สิอ้างได้ก็สิย่อยเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะ แดงจึ่งขึงอยู่ กลืนเลยได้เนี่ย อ้าย ทั้งเผ็ดทั้งส้ม กะว่าสิคายเม็ดคือบ่ได้คายจักหน่อยวะ เห็นบ่ สำลักแล้ว ใส่หยังวะติ น้ำปลา พริกป่น น้ำตาล ผงนัว แค่นั้นค่ะ เมนูยาระบาย แม่นบ่บุเนี่ย กลืนเม็ดมันเข้าไปเนี่ย สิระบายให้บ่บุเนี่ย ตายคักๆ เลยวะเนี่ย ถ้าถ่ายไม่ออกเนี่ย พอละจ้ะ อิ่ม อิ่มอันนี้นำ กินอันนี้เพราะเป็นพิธีเนาะ หมดไปเคิ่งจานค่ะ เดี๋ยวจั่งกินใหม่ มันอิ่มแฮง อิ่มแฮงกะยัดบ่เข้าเด้เนาะ อิ่มหลายกะทรมานเจ้าของ นึกว่าหนูสิกลืน เอ้ย นึกว่าหนูสิคาย หนูกลืนเม็ดอีกแล้ว หนูสิไปละจ้ะ คลิปยาวอีกแล้ว ว่าสิบ่ให้ยาวก็ยาวคือเก่า จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม หนูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำให้เด้อจ้ะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย